สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาย่าพาไปไหนเนาะ ดูย่าพา โอ้คือเห็นแต่มือแล้วบัดนี้เนาะเอาย่าพาคุยกับ FC เนี่ย
หืม
คุยกับ FC เนี่ยถือเอา
<laughs> เฮ้ย สิไป
เห็นหน้าเจ้าของอยู่บ่
เห็นอยู่
สิไปใส่
สิไปเสริมสวย FC เอ้ย ผมยาวแล้ว จักอยู่ใส่ FC มาเห็น
ว่ามันมือบังบ่
คือบ่เห็นนี่ล่ะเห็นแต่รูปอีเบะ
เนอะ กระถือบ่อยมันบังเลยมันเห็นหน้าเจ้าของแล้วเนาะ เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ไปเสริมสวยบ่
ไปเสริมสวย
อยู่ใส่
อยู่ร้านบันแวงล่ะ
ร้านประจำบ่
น้องแวง จ้ะ
ร้านประจำ
ร้านไม่ทอง มันยาวผมยาว
นี่เขาเจ้าปลูกผักอยู่น้ำริมอยู่นี่ผัก
เออ
แต่มันก็เสี่ยงตกนะ
เฮ็ดพอได้กินได้อยาก
เออเขาจะบ่ได้มา
บ่ได้น้ำได้ตอนมันก็บ่แซ่บได้ผักก็ได้ เขาจะไปวัดโอ้งามหลาย
โอ้ยเรียบเรียบกันดอกมันสิได้ภาพเห็นเจ้าของไง
อืม <laughs>
ปีต่อไปมันก็จะสิงามปีนี้ปีแรกเนาะ
เออปีนี้บ่งามปีนี้ มันขี้หินเนาะหม้องปลูกก็ได้
แต่เพิ่งเริ่ม เนาะ
ดินแห้ง
ดินเป็นก้อน ขาวค่ะเขาสิเปิดอยู่บ่ร้านนี่เหรอ
จักแล้ว โอ้ยเราเปิดตลอดดอกแต่เก่า
บ่มีวันหยุดบ่
มันติดทาง
ดัดพร้อมบ่นี่
ซอยแล้วก็กิ้วดัดตัว
เออใช้เวลาโดนอยู่บ่
บ่
เอามาบัดนี้โทรศัพท์
บ่ บ่เอาไว้กูดปานใดดอกเอาพอมันโง่จักหน่อย
เออ
แต่ว่าซอยเบิ่งก่อน
เป็นจังใดสิไปเสริมสวยร้านปิดเบิด ปิดแล้วก็คิวยาวเด้อค่ะสิพาแลนมาฮอดวานอนเลยตอนนี้ เซอร์ไพรส์ยาพานะคะพามาเลือกจักรยานด้วยนะคะ บ่มีจักรยานขี่นะคะไปบ้านนี่ลงบ้านนี่ไปเบิ่งไปเลือกส้มเอาบัดนี้ นี่ดิเบ้ พี่เด้
ธรรมดาหั่นแหละ
เออแต่นั่นล่ะ เออรุ่นนั่นแหละแฮนด์สูงอะล่ะแฮนด์สูงมันก็เป็นของวัยรุ่นเนาะ
รุ่นไหน
พุ่นเด้เบ้
ของวัยรุ่น รุ่นนี้รุ่นนี้
พุ่นบ่เอาวิบากเทิงๆมันบ่
ใส่
เทิงๆหัวพุ่น ขี่ได้อยู่บ่รุ่นนั้น โอ้ยข้อยก็เว้าไปซื่อๆมันขี่บ่ได้อันนั้นเป็นของวัยรุ่นยาย แบบใดสีใด
เอาธรรมดานี่ละ
เอาก็เลือกเอาเลือกสีใดล่ะ
อันนี้จะเป็น LA ล้อเหล็กนี่จะเป็น LA ล้อโล
เลือกเลือกเบิ้งเลือกเบิ้ง
เข้ากันเบิดบ่นี่ มันคนละ
3,000นี่ใหญ่ 2,000นี่น้อย เป็นเบอร์20อันนี้เบอร์20
มักสีใด
ตัวนั้น น้ำเงินดำสีดำตัวนี้เขียว
เดี๋ยวมันจะมีสีอย่างนั้นสีอย่างสีดำสีแดงสีเขียวเลือกเอา
เข้ากันสิ3,000
3,000พอกันค่ะ 3,150ได้3,000ถ้วนค่ะ แล้วชุดนี้มันจะ3,500 50มันจะได้3,400
ย่านใหม่แล้วบ่นี้
ไปจักรยานงามระบาดนี่
จักรยานใหม่เลยแบบนี้
เดี๋ยวเพิ่นเช็คสภาพให้ก่อน สีแดงแรงฤทธิ์เลยเบะ เพิ่นจะเติมลมให้ก่อน ขาถึงอยู่บ่เบะ
เรื่องก็เอาลง
บ่ถึงกับปรับเบาะลงเนาะ
เออ เอาลงตอนนี้ก็ได้เดี๋ยว
งามงามสีนี่ล่ะงามแล้ว มีตะกร้าบักใหญ่หนึ่งใส่ผักบัดนี้เบะ
ตรงนั้นอีหยัง
ใส่ผักไปขาย
ระยะสูงคนบ่สูงบ่เบิ่งอยู่เนาะ
บ่บ่สูง
ตำไร
เออตามหลายมันก็ปวดหัวเข่า
ปวดขา จ้ะแม่
เออยกมานั่งเก้าอี้
เออนั่งนั่งนั่งให้เพิ่นเช็คสภาพให้ก่อน เดี๋ยวรถโทรบอกรถมาเอาแล้ว โทรบอกรถสามล้อมาเอาแล้ว สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ เทอร์โบ
อันนั้นมันขี่บ่ได้มันหนัก เดี๋ยวไปหา
ของขวัญปีใหม่เด้นี่ยาย เบะของขวัญปีใหม่เด้นี่
บ่
เออ แบ่งกันขี่เด้ออีโพเด้อ
อ่า โอ้ยสบายมาก
ไปบ่ไปพร้อมกันเนาะ
เออ
ไปคนละเทื่ออยู่แล้ว
อีโพก็มีอยู่แต่เบะยังบ่มี
ล่างที่ นั่นเสร็จมันหนักบ่มันหยัง
อันโอนได้บ่คะนี่ หรือว่ากดเงินสด
เฮ็ดบ่เป็นเด้อผู้เฒ่านะเว้ย
บ่หมายถึงโอนเข้าบัญชีให้นะหรือเอาเงินสด
อยู่คนเดียวเงินสดค่ะ
เออเออเดี๋ยวหนูไปกดมาให้
อยู่คนเดียวหลานก็ไปแล้ว
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปกดมาให้
เฮ็ดบ่เป็นเลยล่ะ
เบิ่งพี่น้องยังบ่ฮอดใส่อยู่เจ็บท้องว่าซั่น
อืมระบายเนาะ กินยาระบาย
ไปเลือกจักรยานแล้วเจ็บท้องว่าซั่นเดี๋ยวพากันแล่นมาพี่
เออดีดียาระบายก็ได้
ซื้อยาระบายไปเพิ่นกินเมื่อวานนี่
ใช่ง่าย
เพิ่นบ่ทายซื้อยาไปให้กินบาดนี่ ได้แล่นมาพี่ละค่ะได้ย้อนมาพี่ มาเข้าอยู่อัน ธนาคารของรัฐแห่งหนึ่งพี่ละค่ะ แล้วก็เคี่ยวหมากก่อนบาดนี่
เที่ยวมากก็ พี่น้องเลย
กะตานี่
ป้าบ่ได้ละ
กะตานี่ปะบ่ได้เด้อค่ะกะตานี่เด้อเคี่ยวหมากแล้วเราก็สิไปต่อบาดนี่
กตาข้ามมา โรคเบิดทุกอย่างเหอะ
บ่ได้คิดว่าสิมาฮอดวานอนเด้อค่ะนี่ บ่คิดว่าสิมาฮอดตัวอำเภอ คิดว่าจะไปตัดผมอยู่ตรงบ้านอยู่ในตำบลเดียวกัน พี้เบิ่ง พายายมาฮอดพี้ สบายๆ มากการแต่งตัว กางเกงวอร์มนะคะ เสื้อลายดอกนะคะ เสื้อตัวโปรด เคี้ยวหมากแล้ว แล้วก็สิไปช้อปปิ้งต่อนะคะ สรุปก็คือบ่ได้ตัดผมซ้ำดอก
อยู่ในเมือง
คิวเต็มเบิดทุกร้าน คิวยาว วันหยุดเบะ วันหยุดเขาเจ้ามาตัดผมมาเสริมสวยคนทำงาน จั่งไปตัดอยู่พุ้นละ ร้านประจำลาวพุ้นละ มื้อนี้เพิ่นไปนา
ผู้พองไปนั่น
เออ จะให้อีโพไปส่งดอก เขาเจ้าเมือนามื้อนี้ ช่างเมือนา ช่างประจำเบะ สิได้ตัดได้ดัดแล้วหม่องเดียวเลย ไป ไปต่อเฮา ไปต่อค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อย ได้หยังแน่ ไปลองบ่เบะ ซื้อหม้อนึ่งใหม่ มื้อนั้นอันไฟไหม้หม้อ คาแต่ม่วนกันหลาย คาแต่นั่งเม้ามอย แนวตำอันนี้เพิ่น อิหยังก็ไหมบ่ เสือกไหม
มัน
มัน เออ มัน เอามาตำอันนี้ นี่ อันนี้ คือเส้นอันนี้นะคะ ที่ทอ
โอ๊ย ทอเสือก
เบิดหลายแล้ว คุณน่ะ ปุ๋ยเปย จักปุ๋ยหยัง ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยหมาก
ปุ๋ยหมาก ปุ๋ยหยัง เยอะแยะ
ไม่ใช่หมากถั่ว
เบิ่งแมงจีซอน 50 บาทเด้ เบิ่ง เปิดเบิ่ง เออ เป็นตามันข่อยอยากเอาเพื่อเบิ่ง 50 บาทเด้อนี่
โอ้ย ซื้อน้ำยายถุงละ
งาม
20 บาท
อันตัวใหญ่ไง มันตัวใหญ่อยู่
ไข่
ต้องเอาไปทอด ยังบ่ได้สุก อย่าไปกินเด้
เอาแม่นทำบ่
ยัง นี่เขาใส่จานไว้ 50 บาท คิดอยากได้หลายอยู่ดอกว่า หายากอยู่ ได้หลายกว่า 20 บาทอยู่ 50 บาท ไปลองมื้อหนึ่งบัดนี้
จะไปสุกจะหมด
ว่ามันได้บ่
อันนั้นมันอมเลิกมันใหญ่เนาะ ตัวนั้นมันใหญ่ อันดี พอดี
พอดีฮะ ก็บอกแล้ว ถ้าจะเอาอีกตัวน้อยนะมันใส่บ่ได้
เออ ดี
อันนี้พอดี พอดี
กับมวย
ได้หม้อนึ่งใหม่
จังว่าหันเด้
อันเก่ามันก็เบิดอายุขัยมันน่ะเนาะ มันดนเนาะ
ไฟไหม้
ไฟไหม้หม้อ อันนี้เอาของป้าอ่อนมาใส่ชั่วคราว เอามาแต่นาเพิ่น ฮะ อาบน้ำมาใหม่ๆ หนาว
นิดหน่อย 320 เด้อมา
พุ้นน่ะ 320 ว่าซั่นเบ้
เฮ็ดแล้วมันนี่แล้วโกมันเมื่อย ก็เลยอาบน้ำ
อ๋อ
ซอยงาใหม่เอา
320 ว่าซั่นค่าถ่าน รอรับจักรยานใหม่นะคะ ยังมาไม่ถึงบ้านนะคะ เรามาถึงก่อนนะคะ
ลุงกาบ่ไปเอา
เออ โทรให้ลุงกาไปเอา รถสามล้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าจะไปแจ้งตัวสิ